วันนี้อยู่ในช่องผมอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านผมต้องไปก่อนแป๊บหนึ่ง จะกลับมาใหม่ โอเค กลับมาต่อนะครับทุกท่าน โอเค ล้มไปแล้วครับหนึ่ง ชุบเลือดก่อนชุบเลือดก่อน
เฮ้ยชุบหน่อยชุบหน่อย เบอร์สอง
วิ่งหนีไปไหนเราโอ้โหไม่มาชุบกูไอ้หืม
มันขึ้นมาพี่วู
ดูสิเพื่อนจะชนะเปล่า โอเค เพื่อนรอดแล้วครับ ขอบใจเพื่อน ว่าช่วงนี้มันรู้สึกน่าเบื่อเกม Free Fire ยังไงไม่รู้ครับทุกท่าน
คือ
เอามาเดี๋ยวที่ผมพูดไปผมใช้ท็อปสันดีกว่า ก็พอเป็นปืนโปรดแต่ไม่ใช่เท่า AK Dragon ของผม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อะไร
โอเคน่าเสียงน้องคุณ
เอ้ย มีคน
โอ้โห โอ้โห เพื่อน เพื่อน เพื่อน
ชั้นสอง
ผมไม่รู้มันบ้าคิวขนาดไหนนะครับ งั้นผมแยกของมันก่อน
มี
โอเคครับ ล้มไปอีกหนึ่ง
เรื่องนี้มียาไหม
ขอปั๊มยาก่อน
มันทำไปเฉย
เรียกคนหนึ่งนะครับ มันอยู่ไหนของสกิลมันก่อน เพราะว่าผมรู้แล้วมันอยู่ไหน
เดี๋ยวยิงให้ อยู่ไหน
โอ้โห มันยิงเก่งไม่ใช่เลยนะครับทุกท่าน
อุ้ย
เอาแต่คนต้องลงก่อนแล้วล่ะ โอ้โห พอดีเลยครับทุกท่าน รอดเฉียดตาย อันนี้ผมขอเรียกว่ารอดตายไม่รอดจริงๆนะครับทุกท่าน ไปเลย AK Dragon พอดีไม่ใช่สายเติม ก็เลยแบบนี้แหละ ผมพูดจริงผมไม่ใช่สายเติม มันสายเติม แต่ผมไม่ใช่ ที่คิดว่าผมเป็นสายเติมนะ ผมไม่ใช่สายเติม ยังไงนั่นแหละ สายเติมแหละ เติมแบบกากนี่แหละ ไม่ได้เติมแบบเทคนะ
โอ้ที
แต่ใช้ AK Dragon กับครั้งนี้
หัวแตก
โอ้โห เพื่อน
กำลังไป
ผมว่าเพื่อนน่าจะยิงหามันนะ แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ยังไงมอสโคเอ็กเพ
ทุกคน ล้างล้างล้าง
ตั้งไอวอลเฉยดิเพื่อน มาไปช่วยละ
ดาวหนึ่ง
มันไปละ อยู่นะ อีกคนนึงผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเหมือนกัน จับเรื่องมันเถอะ มันก็ไปสังหารทีเดียว
ไม่รู้
ผมไม่ได้สักคิวเลยวันนี้แต่วันนี้คงกากมากเลยแหละ
เราเก็บไปห้า
โอ้ย ก็วันนี้มันไม่ค่อยเต็มบาร์เท่าไหร่ รู้สึกนึกว่า
จะใน
แบบว่า โอ้ยปวดใจเลย
เออนี่ใคร เอาลูกสองเอาเลย ไม่ต้องไปสู้
อะไรนะ
ไหนเอาดิ เฮ้ยทุกคนขึ้นบ้านหลังนี้
โอเค ตอนนี้ตามเพื่อนอยู่ ไม่รู้เพื่อนจะไปไหนก็ตามไปเถอะ
ดาวหนึ่ง เลย เพื่อนมันดาวหนึ่ง ไม่ เบียร์เบียร์เบียร์ พี่เอาด้วย
โอเคแตกไปอีกหนึ่ง
เอาเฮ้ย
โอ้โหเข้ามาในบ้านแล้วครับพี่น้องครับเข้ามาในบ้าน แตกทั้งบ้านเลยครับแตก ทั้งแตกทุกคนเลยครับทั้งนั้น
เอาไอ้
มีรอแล้วเละด้านหลังครับคุณพี่น้องกำลังดูบ้างนะครับ เอารอดไหมเนี่ยเอารอดโอ้โห
โอ้ย
ไม่รอดจริงๆกดไลค์ให้มันทำไมไม่รู้คนเลย
โอ้ดูปะ
ชอบบ้าไง
ดูเหลือ
โอเค ต่อย3คิวมันก็จะเพิ่มเข้ามาเลย
ไม่
เบียร์มีให้พอไหม
ไปใส่มันจากด้านล่างกว่าผมว่าผมใช้วิธีนั้นยังดีกว่าเลย
ชูเป๊ปซี่ให้หน่อย
เรื่องปกติเราไปกลุ่มใช่ไหมเพื่อน กลุ่มล่าง
เอา
หรือกลุ่มบนดี วันนี้สิจะแตกแยกกันเลย
เดี๋ยวจะไปซื้อแม่แป๊บนึง
ไม่น่าลงมาเลย ทำเถอะลงมาก็ลงมาเลย
เอามาดิ
ไปจากด้านล่างดีกว่า
เดี๋ยวค้าง
อ้าวเฮ้ยมันลงมาตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้เลยว่า มันลงมาจากที่ยังบอดูเลยเด้อ ขอพักเคคลิปต่อ ยังไม่ถึงรอบตัดสินของเราแต่ไม่ใช่รอบตัดสินของมัน เหมือนเดิมแหละ ไอ้วอลมา
ซี่เข็มเข็ม
โอ้ทุก
กำลังมาดู
คนแบบ
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้พวกมันเข้ามา
มีซองครัวกันหมดเลยแต่ไม่มีผมเนี่ยแต่ผมไม่ใช้ซองครัวกันเลย
เฮ้ยเพื่อน
โอ้โหแบบคันนี้จะไปเป็นกลุ่มเลยใช่ไหมเนี่ย ไปเป็นกลุ่มยังดีกว่าเลย ตายยากแน่ตายเร็วกว่าเข้าไปกลุ่มมันคนเดียวสอยได้แบบสบายสบายเหรอ แต่ไปก่อนนะไปกันเป็นกลุ่มแบบนี้จะสอยยาก ใช่อ่ะ สอยยากแน่ ผมเห็นมันละ ล้มไปแล้วครับล้มไปหนึ่ง โอ้โหเลือดจะหมดแล้วครับทุกท่าน ปั๊มยาก่อน วิธีปั๊มยาเร็วๆคือย่อไปด้วยครับทุกท่านจะได้ปั๊มยาเร็ว
เบียร์ เราก่อนเราก่อน
เพื่อนผมว่าน่าจะไปไม่รอดทั้งสองคนเลยแหละ
บอกแล้วทุบเราคุณ
พูดถูกก็เป๊ะเลย
จะยิงทำไม
ระวังระวัง ระวังหลัง ไปไปวงบีบ เออดาวหนึ่ง ขับปืน โนโน
อุ้ย
บอกเลยไม่เอา
เกือบชนะนะครับทุกท่าน จะกดไลค์ให้มันก็ได้ตามใจผม
ไม่น่าจะ
แบบว่าตะกี้เฉียดมากเลยครับทุกท่าน อันนี้คือแบบเฉียดแท้จริงอะ ให้ยังไงได้ครับ เฉียดของแท้เลยอะ แกไม่รอดแล้วตะเกียบวันนี้ไม่รอเลยฮะ
ไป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 
โอเค5กับ7คิวถ้าผมอีก4คนเท่ากับผมเป็น9คิวน่าจะเพศไปเลย
อุ้ยยังแก้เลย เฮ้ยกระตุก โอ้ยเราอยู่ในน้ำมันชุบหน่อย เออเบียร์เบียร์เข้าหัวอยู่ เออนายอย่างนี้แหละ
ผมแอบก่อนกว่า โอ้โห โอ้โห ดักด้านหลังแบบนี้ไม่แฟร์นะครับทุกท่าน ไม่แฟร์จริงๆเลย
มันเอามันอยู่ข้างบน
ดูซิฝั่งไหนจะชนะฝั่งผมหรือฝั่งมัน ถ้าฝั่งมันรับรองผมแพ้ ไอหมอนแป๊บชื่อมันคนเนี้ย
งั้นเดี๋ยวข้างบน
ไม่น่าเชื่อเพื่อนผมเป็นศัตรูผมเอง และเพื่อนผมก็ของผมแท้ที่ไม่ใช่เพื่อนแท้จริงก็โดนยิงแตกละ เพื่อนแท้จริงโดนยิง เพื่อนที่ไม่ใช่แท้จริงในโหมดนี้ก็อยู่นู่น
อาจจะได้นะครับ
ฆ่าเพื่อนผมไปละ ไม่รู้ว่าใช่เพื่อนจริงป่ะแต่งตัวเหมือนกันนะ
เฮ้ยพี่วอยู่ตรงนี้
เย้ชัยโยโหเฮเพื่อชนะแล้ว บุยา มือใหม่หัดเล่นก็น่าจะ ไต่แรงนะสำหรับพวกมือใหม่หัดเล่นควรจะไต่แรงให้เยอะๆผมพูดจริงไม่ได้มโน เอาล่ะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับทุกท่าน ต้องสุดเป๊ะเลย โอเค บ๊ายบาย นี่หน้าผมนะ อยู่ได้ละ ของกลางนะครับทุกท่านอย่าไปสนเลยพวกเนี้ย ถอยละ เก็บไว้ละ